กินเน้นๆกัน จิ๊ดพลอยกับเขาด้วยจิ๊ด โทนกินใหญ่เลย ใคร พี่ใบเงิน นอนจังใบเงิน ไหนแฝดใบทองอยู่ไหน เสียงพัดลมดังว่องๆหน่อยนะคะ ห่างพัดลมไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวตาย ร้อนมากเลย แล้วคุณชายกะเพรา เออ อ๋อ นู่นไง ใบ ทองนอนอยู่นู่น ห่างพัดลมเดี๋ยวตาย ผีซ้ำด้ามพลอยนะ ร้อนอยู่แล้วน้ำไม่ไหลวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วค่ะ เครื่องปั๊มของประปาหมู่บ้านมันเจ๊ง ไม่รู้จะซ่อมเสร็จเมื่อไหร่ เดือดร้อนไปหมดเลยเนี่ย โอ้ย โอ้ย เหนื่อย อย่าไปขุดมัน กินกันใหญ่เลย อ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจุ๊บจุ๊บกันใหญ่เลย <laughs> อันนี้นี่ลูกใครเธอลูกใครฮะ ที่ไปแจมกับน้องด้วย อืม นอนกัน อยู่ซอกแล้วก็มี จะย้ายบ้านอยู่แล้ววันที่สิบแปดเนี้ยไปอยู่บ้านใหม่อ่ะ บ้านก็ยังไม่เสร็จเลย โอ้ยเหนื่อยอ่ะ ทำไมเหนื่อยขนาดนี้ เพราะว่ามันต้อง ทำ ต่อเติมใหม่หมดเลยทั้งหลังบ้านหน้าบ้าน เพราะว่าหลังบ้านแม่ก็ต้องกั้นกำแพงนะคะ เพราะว่าพอเปิดประตูหลังบ้านไปปุ๊บมันจะไปชนกับบ้านอื่นเขาไง แล้วเราลำพังหมาลำพังแมวมันไม่เท่าไหร่ไง เราปิดประตูหลังบ้านใช่ไหม ประตูเหล็กอะ แมวมันก็ออกไม่ได้แล้ว แต่หมาไง มันจะไปขี้เยี่ยวตรงไหน แล้วหมาทั้งสามสี่ตัว ถ้าเรา ไม่เปิดประตูหลังบ้านให้มันออกไปขี้ไปเยี่ยวบ้างมันก็ไม่ได้อะนะคะ มันก็จำเป็นไงที่แม่ก็เลยจัดการ เอ่อ สร้างกำแพงกั้นกำแพงหลังบ้าน ไม่งั้นพอหมาหลุดออกไปนี่เดี๋ยวเดือดร้อนแน่ๆเลย เดี๋ยวก็ได้ไปมีปัญหากับเพื่อนบ้านแล้วแถวนู้นเราไม่ได้รู้จักใครด้วยไง แต่ตรงนี้เรายังพอได้รู้จักคนนู้นคนนี้ใช่ไหม อย่างน้อยพอได้คุยกันได้ คือเจ้าของบ้านเขาไม่ว่าหรอกค่ะ เราจะทำอะไรต่อเติมตรงไหนนะ ให้บอกเขา เขาอนุญาตให้เราทำหมดแหละ แต่เราต้องใช้งบเอง แล้วพอคำว่าต่อเติมนะ มันก็เหมือนต่อเติมอะนะคะ มัน มันไม่ใช่ว่า นิดเดียวแล้วมันจะเสร็จสมบูรณ์ <laughs> <sighs> โคตรจะเหนื่อยแล้วค่ะ บอกตรงๆเลยแม่นี่แบบเหนื่อยมากอะ เสร็จเรื่องเด็กป่วยไปแล้ว อ่า นี่บ้านอีกยังไม่เสร็จสมบูรณ์วันที่สิบแปดนี้ ต้องย้ายออกอะค่ะ เพราะว่า มัน หมดสัญญาแล้ว แล้วเจ้าของบ้านคนใหม่เขาก็จะเข้ามาบูรณะบ้านแล้ว มันทำให้ยืดเยื้อไปเรื่อยไม่ได้อะค่ะ อืม อะชุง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  โอ้ย นอนสบายเลยนะพี่กองบุญ เออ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  อันนี้ก็นอนสบายเลยนะ เออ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 นอนสบายเลย เออเออ เออทำไมลูก